สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เอาพระรอดลำพูนพิมพ์ใหญ่ มาให้ชมกันนะครับ พอดีเห็นพระรอดองค์นี้ก็ ธรรมชาติจะสวยงามมากครับ เป็นเนื้อจะออกเนื้อเขียว เนื้อเขียว เขียวแทบจะออกดำในบางจุดนี่ก็ไปดำละ แต่เนื้อจริงๆถ้าส่องเข้าไปจริงก็เนื้อจะเขียวครับ เขียว สวยงามครับ ธรรมชาติ สวยมาก เก่าครับ เก่าได้อายุ อันนี้มาส่องในแท็บเล็ตนะครับ ไม่ได้เอาองค์จริงก็อยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่าเวลาเราส่ององค์จริงที่จะมือจะสั่นเราจะดูไม่สบายตา เราทำลักษณะนี้ก็จะค่อนข้างจะดูจะสบายตาหน่อยก็เลยทำในแท็บเล็ตให้ชมกัน ภาพจะได้ไม่สั่นไหวมากนะครับ พระรอดลำพูนนี่เป็นพระกษัตริย์นะครับในสร้างในยุคทวารวดีนะครับ พันกว่าปี เราก็ต้องมานึกถึงพระพันกว่าปีนะสภาพน่าจะเป็นยังไง คาบกุน่าจะเป็นยังไง องค์นี้คาบกุนี่จะแน่นมากแข็งมากครับ เนี่ยผมล้างละ ล้างหนักเหมือนกัน ก็สะกิดออกพอให้ได้รู้ได้เห็นลักษณะของพิมพ์ทรงนะครับ ตรงนี้จะสวยเนื้อเขียวเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ก็จะลองมาให้ดูธรรมชาติคาบกุ ก่อนอื่นให้ดูที่ความเก่าก่อนให้นึกภาพพระพันกว่าปีครับ ความเก่าจะขนาดไหนนะครับ พันกว่าปีเนื้อจะแข็งมากที่จริงองค์นี้ไม่ใช่ เนื้อไม่ได้เป็นผ้าที่เนื้อดำนะครับ แต่เป็นเกี่ยวกับเรื่องการเผาครับ การเผาด้วยความร้อนนะครับ เพราะว่ามีรอยปีกอยู่ตรงปีกด้านนอกนะผมก็ส่องดูพระก็จะเนื้อก็จะออกขาวๆเขียวๆครับ นะครับ ดูเส้นน้ำตกนะครับ เส้นน้ำตกก็จะมาจากใต้แขนนะครับมันวิ่งลงมาวิ่งลงมานะ จนถึงฐานชั้นล่างนะครับก็จะเป็น3เส้นนะครับ ฐานชั้นบนก็ที่เขาเรียกว่าเหมือน ขานกกับกิ่งไม้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้ก็ นิ้วมือก็ชัดเจนนะครับนิ้วชัดนิ้วโป้งก็ เรียกว่านิ้วโป้งครับนิ้วขาดนะครับ พระรอดเป็นพระ ปางมารวิชัยขัด สมาธิเพชรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นแตกนะครับเป็นเขาเรียกปลายพู่กันนะครับ ปลายพู่กันในเส้นพระทิพย์เส้นพระทิพย์จะอยู่ตรงนี้ เส้นพระทิพย์นะครับ ปากก็จะเรียกว่าปากจูคล้ายปากประกัดนะครับ ก็จะมีรอยครูดตรงนี้นะจะให้ดูภาพนะครับครูด ลักษณะการครูดออกจากพระออกจากแม่พิมพ์นะครับ จุดครูดที่แก้มด้านข้างทั้งสองข้างที่จริงด้านข้างทั้งสองข้างก็จะมีรอยครูดนะ องค์นี้ผมอาจจะไม่แน่ใจผมได้ถ่ายภาพไว้ไหม พอดีเอาถ่ายในแท็บเล็ตเอาจะได้ไม่สั่น องค์จริงก็อยู่นี่แหละลองลักษณะ ทำดูแล้วภาพค่อนข้างสั่นเราจะดูไม่สบายตาผมก็เลย เอาในแท็บเล็ตจะดูสบายตามากกว่า อันนี้ที่เรียกว่า ใบโพคล้ายคมขวานนะครับ โพเป็นนี่นะครับ เส้นรัศมีอยู่ตรงนี้นี่มีเส้นรัศมีอันนี้ไอโพฝักดาบอยู่ตรงนี้ ก็ดูธรรมชาติที่จริงตรงนี้จะมีเส้นแตกครับเส้นแตกตรงหน้าผากขององค์พระนะครับ แล้วไปลองไปดู ภาพ ที่ขยายออกมา ก็จะเป็นเนี่ยครับ ให้ดู เส้นน้ำตก ตรงนี้นะครับ เส้นจะแตกลงมาจากข้างบนนี้ครับแตกลงมา ยาวลงมา ที่ฐานชั้นล่าง ตรงนี้ฐานเป็นฐาน4ชั้นนะครับ ก็ด้านก้นนะจะพับนะครับ ให้เราสังเกตดู ที่จริงรอยครูด รอยครูดด้านข้างเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายไว้เท่าไหร่ อันนี้มือก็เป็นนิ้วมือลองดู ภาพที่เป็น นี่นิ้วมือครับนิ้วมือก็ชัดเจน แต่ก็ ไม่ได้เป็น นี่ทุกองค์นะครับบางองค์ก็อาจจะมี เรือนรางที่จริงพระรอดก็จะมีกันด้วยกันหลายพิมพ์นะครับ มีหลายพิมพ์ พิมพ์ใหญ่ก็มีหลายพิมพ์ พิมพ์เล็กก็จะมีแยกย่อยออกไปอีกครับ ไม่ได้มีพิมพ์เดียวครับไม่ได้มีพิมพ์เดียวแน่นอนครับ มีกันหลายพิมพ์ บางพิมพ์ หลายๆท่านก็อาจจะไม่เคยได้เห็นก็อาจจะมีนะครับ ดูลักษณะอันนี้ดูลักษณะคราบกุนะครับ คราบกุนี่แน่นมากเลยไหมครับอันนี้รอย ตรงด้านคางนะครับด้านแก้มด้านรอยคูดออกมาคูดมาจากด้านล่างนี่ที่ตอนนี้ยังเป็นคราบกุปิดอยู่นะครับ คูดขึ้นไปด้านบน คือยกพระออกจากแม่พิมพ์มานะครับ สังเกตดูในพระเนื้อเนี่ยจะเป็นเนื้อเขียวครับ ดูเส้นแตกนะครับข้างใบหูนะครับ เส้นแตกก็จะ เป็นธรรมชาตินะครับ ก็คงไม่ได้ไปพูดเรื่องตำหนิมากนะครับก็เป็น ลักษณะ <coughs> นะครับ อันนี้ก็ที่ใบหูนะครับก็เป็นตะขอนะครับตะขอตะงอเข้าไป งอเข้าไปข้างในนะครับ ด้านนี้ครับ ให้ดูหลักๆให้ดูลักษณะความเก่าและคราบกรุครับ คราบกรุก็ ค่อนข้างจะสำคัญจะเป็นไข มันเรียกว่าไขกุครับ นะครับ ยังเป็นไข อันนี้จะติดแน่นมาก นี่ครับที่เป็นเนื้อจริงๆจะอยู่ที่เราเห็นตรงนี้ ตรงด้านบนไม่รู้จะในภาพจะเห็นหรือเปล่า เนื้อจะไม่ใช่เป็นเนื้อดำนะครับ อันนี้ที่ดำที่เขียวก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเผาของการเผาด้วยความร้อนนะครับ ก็จะเนื้อก็เลยจะออกมาเขียว เขียว บางจุดนี่ไปดำเลย นี่นะครับ รอยขูดนะครับในรอยขูดตรงคางนะครับ หูแต่ฝั่งนี้ก็เป็นตะขอเหมือนกันครับตวัดออกไป ดูหน้านะครับนี่หน้าก็จะเนื้อก็จะเขียวบ่งบอกถึงเรื่อง ธรรมชาติเรื่องความเก่าแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการเผานะครับ ผ้านี้ก็เลยจะลักษณะออกเป็นสองสีเลย เขียว เขียวออกดำนะบางจุดนี่ดูไปดำเลย แต่ยังช่วง ด้านหน้านี่ก็ยัง มองเป็นเนื้อเขียวอยู่ครับ ดูนะเป็นเนื้อเขียวอยู่ จริงกุครับกุองค์นี้ก็สวย สวยถ้าได้ดูองค์จริงจะได้ดูว่าสวยมากอันที่ถ่ายในจออาจจะมี สีสันอาจจะไม่ได้ธรรมชาติ เท่าไหร่นะครับแต่ว่า มือจะได้ไม่สั่น จะได้ ดูง่ายๆนะครับ จะได้ดูง่ายๆได้ดูด้านหลังดูด้านหลัง ด้านหลังนะครับให้ดูลักษณะคราบกุของด้านหลังก็คือจะแน่นมากครับ ผมก็ไม่ได้ล้างออก หนักถ้าล้างหนักๆก็น่าจะออกครับน่าจะออกอยู่แต่ว่าไม่ได้ล้าง ให้ดูที่ธรรมชาติครับสวยครับสวย ภาพความเก่าได้ก็เลยเอามาให้ทุกท่านได้ชมครับ พระรอด ให้ปักจูนะ สวยครับ โอ้นี่ไม่เส้นแตกลงหน้าผากนะครับ ออกด้านล่างด้านตรงด้านคิ้ว หน้าด้านคิ้วขวาขององค์พระนะครับ ก็จะมีเส้นแตก บางแม่พิมพ์อาจจะมีเส้นแตกตรงกลางนะครับ กลางหน้าผากเลยครับก็มี อันนี้เป็นนี่ก็อีกเป็นแม่พิมพ์หนึ่งนะครับที่มีความสวยงามนะครับ ฝากทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะนำพระ สวยๆมาให้ชมนะครับผมอาจารย์ นิรันดร์นะครับนิรันดร์ คลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ